สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็ บรรยากาศตอนเย็น ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำเรื่อง เปิ่นเตหน้าบ้านหลังบ้านนะครับเปิ่นดินเปิ่นซีเมนต์ ยกตัวอย่างเปิ่นเตหน้าบ้านแบบนี้นะครับ ก็ สามารถปลูกเปิดปักได้นะครับเปิ่นดินเปิ่นซีเมนต์ เปิ่นจะปลูก ตัวกักยาวแตงกวาบวบอ้อม หรือว่าปลูก เปิดปักส่วนครัว ปักกาดปักบุง กะเพรา ก็ร่วม เปิดปักหลายๆชนิดนะครับก็ผมได้แก้ปัญหาให้เปิดแล้วนะครับ ก็ผมออกแบบกระตั้งเก็บกักน้ำ30ลิตร กระตั้ง ปลูกบัวเลี้ยงปลา ปลูกผักได้ในตัวเดียวกันนะครับปลูกถั่ว กักยาวแตงฟ้า คือการเป็นการแก้ปัญหาสำหรับจากนี้ไปอนาคตนะครับเราจะต้องจ่ายปืนเต ให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็ ใช้งานไม่เลอะเทอะ ใช้งานไม่เลอะเทอะก็ ระบบน้ำควบคุมได้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับ ระบบการทำงานของ กระตั้งเก็บกักน้ำ30ลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปเลยตอนพลิกนะครับ ผมก็ได้ลงวิดีโอผลผลิตพืชผัก ไว้พอสมควรแล้วนะครับในวิดีโอในช่องของผม ก็ให้เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมส่วนในการผลิตกระตั้งเก็บกักน้ำก็ มีวิดีโอใน playlist แล้วนะครับให้มาเลยเพิ่มเติมได้ นี่ก็กระตั้งปลูกผักบุ้งเลี้ยงปลานะครับ ใช้น้ำไม่ปนกันระบบน้ำสามชั้น ก็ผมว่า เรื่องการผลิตกระตั้งนี่ประเทศไทยอย่างกว้างมากนะครับผมเจ้าแรกของไทยนะครับเจ้าแรกของไทยคือผมออกแบบแล้วก็ ผมเพียงแค่เดียวนะครับ100 บาทเรียนรู้ได้ก็ให้เพื่อนๆก้าวมาเลยเพิ่มเติมได้100 บาทเรียนรู้ได้โอนเข้าบัญชีผมก็คือเพื่อนๆมา ศึกษาเรื่องการผลิตแล้วก็ผลิตกาค่ายในชุมชนของตัวเองได้นะครับ76จังหวัด กับหนึ่งเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับเพื่อนเตอย่างเต็มเพื่อนเตเลยนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนได้นะครับ ก็การผลิตก็ต้นทุนน้อยนะครับ 1,000 บาท ซื้อบาวล้อมา คือบาวล้อซื้อมา ซื้อตั้งไปวิธีต้องโลกราคา 1,000 บาทมาตัดได้แบบตามต้องการ ก็คือ1,000 บาทก็คือผลิตกระตั้งแบบนี้ได้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เพื่อนได้นะครับ ก็ถือว่าผมสอน ออนไลน์นะครับสอนการผลิตกระตั้งเก็บกักน้ำ ก็ ให้เพื่อนเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็ยังมี โอ้ผลไม้มากกว่า20ชนิดกลไกเดียวนะครับ ให้เปื่อนก้าวมาเลยผมก็สอนออนไลน์นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักให้เปื่อนได้เหมือนกัน ไอเดีย ห่อผลไม้ มากกว่า20ชนิดกลไกเดียวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีสวนยางพาราก็ผมมีเทคนิคพิเศษแก้ปัญหาปลวกกินยางพารา ให้เข้ามาได้เพิ่มเติมก็ถือว่าผมสอนออนไลน์นะครับ100 บาทเรียนรู้ได้ ก็ ยังมีอีก2-3ผู้นานนะครับให้เข้ามาเลยเพิ่มเติม ก็ให้เปิดสนับสนุนการทำงานของผมนะครับผมก็เพียงแค่ไอเดีย ก็เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักเปิดได้นะครับ ก็ ผมใกล้แบบนี้ให้กับคนจำนวนมากในประเทศนะครับ76จังหวัด1เมืองหลวง ก็เพื่อนมาเลยเพิ่มเติมนะครับก็ให้เพื่อนกดติดตามนะครับ ก็รวมสนับสนุนได้นะครับ การทำงานของผมก็อยากว่าค่ายออนไลน์หรือว่าสอนออนไลน์หรือว่าค่ายไอเดีย หรือว่าอยากอีกแบบนึงก็คือ รวมสนับสนุนนะครับรวมสนับสนุนการทำงานของผม ก็ให้เข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับนะก็ฝากเพื่อนๆแชร์คลิปนี้นะครับเผื่อว่า จ่ายประโยชน์จากไอเดียนี้ก็คือมันไม่จ้าอยู่นะครับเพื่อบางคน มีความจำเป็นในช่วงเศรษฐกิจ วิกฤตแบบนี้นะครับ ก็เพื่อว่าหลังจากนี้ก็ เริ่มจากนี้ก็คือเพื่อว่าได้เป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับเพื่อว่าได้ใช้ไอเดียแบบ เป็นประโยชน์กับครอบครัวนะครับ ก็ ให้มาเลยเพิ่มเติมก็ให้เพื่อนๆบีกเรานะครับว่าค่าตั้งแบบนี้สำหรับอนาคตจากนี้ไป ก็คือมันน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับครัวเรือนนะครับ ก็ทุกคน ทุกระดับชั้นนะครับซื้อไอเดียนี้ได้100 บาท กับผลิตค้าขายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้นะครับผมตั้งใจแบบนี้ก็คือ เอาแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ให้เปิดมาเลยวิดีโอนะครับนะ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ